อันนี้ทำไปพร้อมกันเลยมา ตัวอย่างที่2บอกว่ากำหนดให้ ABC เนี่ยเป็นความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากโดยกำหนดให้ B เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากงั้นจริงๆแล้วคำว่าด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยจะเป็นด้านไหนก็ได้นะขึ้นอยู่กับโจทย์กำหนดโอเคป่ะ นะฮะ
ครับ
จงหาความยาวด้านที่เหลือ
กำหนดให้เป็น B
ใช่ในข้อนี้เป็น B boy นะจงหาความยาวด้านที่เหลือครับผม งั้น B boy คือด้านยาวสุด จากข้อ1เราก็จะได้เป็น50ยกกำลัง2ย่อมต้องเท่ากับ30ยกกำลัง2บวก x ยกกำลัง2ทันไหม แล้วก็คิดเลข ถูกปะ50ก็คือ25ใช่ปะ30ก็คือ900แล้วก็จับลบกันนะ x ยกกำลัง2คือ25 2,500ลบ900คือ1,600นะครับ เพราะนั้น x เดียว
40ครับ
40เก่งมากครับผมตอบละ โอเคไหม นี่คือข้างซ้าย ทีนี้ข้างขวาทำคล้ายๆกันเลยมา อ่ะน้องพูดมาเดี๋ยวพี่เขียน
ลบนะครับ
อือฮึ
37กำลังสอง
ถูกต้อง
เท่ากับ 35กำลังสอง บวก x กำลังสอง
เก่งมาก มา37กำลัง2คืออะไรอ่ะก็ทดเลขใช่ป่ะ37คูณ37เดี๋ยวพยายามไม่ใช้เครื่องคิดเลขดีกว่าเนาะเราจะได้คิดเลขไปด้วย7 7 4 9ใส่9ทด4 7 3 21
1369
ดีมากคิดเร็วพอๆกันมา เขียนผิดข้าง แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ35ยกกำลัง2เท่าไหร่ฮะ5 5 25 3 5 15 3 1 3 3 9
1225
อ่าฮะ1225แล้วก็บวกด้วย x กำลัง2เพราะนั้นเราก็ใช้วิธีการย้ายข้างเหมือนเดิมเนาะเราก็จะได้ x กำลัง2มีค่าเท่าไหร่ครับ ย้ายไปลบ
มีค่าเท่ากับ144ครับ
อือฮึ งั้นอันนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก
144เท่ากับ 12
12ถูกต้องเก่งมาก จบ พอเราท่องไว้ใช่ป่ะ12 12เท่ากับ144โอเค